สวัสดีค่ะ น่าเสียดายมากๆเลย ที่เขาไม่ปลูกบัวบก เคยมาทำคลิปบัวบกตรงนี้ค่ะ เป็นแปลงบัวบกแปลงเดียวที่เห็นในนิวยอร์กซิตี้นะคะ ปีที่แล้วไม่ได้มาดูเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ไวรัสระบาดหนักค่ะ ก็เลยไม่รู้ว่าเมื่อปีที่แล้วเขาปลูกหรือเปล่า พยายามมองแล้วไม่เห็นบัวบกเลยค่ะ จะมีแต่ผักโขม ไม่น่าเชื่อว่าเขาไม่ปลูก มีผักโขมแล้วก็มีผักอันนี้ เนี่ยค่ะ ที่เป็นเหมือนเหมือนต้นไม้เนี่ยเนี่ย เนี่ยที่เป็นใบ ที่อยู่ใกล้ๆกับใบที่คล้ายกับใบใบฟักมั้งค่ะน่ะ อันนั้นคนจีนเขาชอบกินนะคะ น่ะ อีกกิ่งหนึ่งที่ยาวทอดยาวไปบนรั้ว อุ๊ย น่าเสียดายมากเลยอ่ะ เนี่ยดีนะที่ได้บัวบกจากเขาไป เขาเป็นคนจีนค่ะ เคยมาตื้อขอซื้อเขาก็ไม่ขาย พอครั้งที่สองค่ะ ปีที่สองมาตื้ออีก ครั้งเนี้ยเขา เขา เขาบอกว่า คือถ้าหากสื่อเป็นภาษาบ้านเราคือถอนไปเลย แต่วันนั้นถอนไปนิดเดียว แล้วก็เอาไปปลูกค่ะ มันเป็นบัวบกที่ ที่หอมหอมเหมือนบัวบกบ้านเรา แต่อันนี้เหมือนบัวบกนะ เนี่ยค่ะ ดู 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 มันซูมไม่ได้ อยู่ตรงปลายของผักโขมอ่ะ เหมือนกับบัวบกนะ อุ๊ย น่าเสียดายมากเลยอ่ะ เขาไม่ชอบกินหรือยังไง เออ ใช่ เนี่ยค่ะ มันมีบัวบก นี่ไง มีบัวบกด้วยเนี่ยค่ะ น่ะ หรือว่าเขาหว่านผิดก็ไม่รู้ เขาหว่าน เขาหว่านเม็ด เม็ดผักโขม เขานึกว่าเป็นบัวบกหรือเปล่าไม่รู้ค่ะ แล้วยังลามมาทางฝั่งนี้ด้วยนะ หมายถึงบัวบกนะคะ แต่ปีนี้ไม่มีเลย มีแต่ใบขึ้นช่าย ใบกุ้ยช่ายค่ะ กับเนี่ยเนี่ยเนี่ย อันเนี้ย เนี่ยที่คน ที่คนเกาหลีเขาชอบกินน่ะ ใบแดงๆเนี่ย มันจะมีสองสีคือสีแดงๆกับสีเขียว ไม่รู้ว่าใบอะไรค่ะ โอ้ เสียดายจังเลยเนี่ยดีนะที่ ที่ยังได้บัวบกจากเขาไปปลูก พอปลูกแล้วบัวบก บัวบกพอมีดอกก็จะมีเมล็ด หลังจากนั้นค่ะ เราจะไม่รู้นะว่าเมล็ดหล่นไปที่ไหน งอกขึ้นมาใหม่ทุกปีเลย อันนั้นก็เป็นผักโขมค่ะ มันจะมีคนเม็กซิกันอยู่เยอะ ขอพูดเร็วๆกลบเสียงนะคะ เพราะว่าคนเม็กซิกันเนี่ยเขาชอบเปิดเพลง กลัวมีเสียงเพลงเข้ามา เฮ้ย ดูถั่วฝักยาว โอ้เสียดายมากเลย แล้วคิดว่าบัวบกที่เขาปลูกอะค่ะเขาปลูกจากเมล็ดแน่ๆ ไม่เคยเห็นบัวบกในนิวยอร์กซิตี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะไปสวนไหนก็ตาม แต่จะเห็นที่บ้านคน จะมีมีบ้านของวัดนะคะ ที่ว่าใครมาแล้วก็ไปพักที่บ้านหลังนั้นได้แต่เป็นของวัดนะคะ ก็จะมีบัวบกเป็นกระถางเลย แต่กระถางไม่ใหญ่ค่ะ โอ้โหดูผักขม อุ้ยเสียดายมากเลยเนี่ย อุตส่าห์อุตส่าห์ตั้งใจ จะมาทำคลิปบัวบกไหนไหนโอ้โห มันเป็นรั้วของเขาค่ะ ไหนลองดูสิโทษนะคะ เดินเร็ว ผู้ชมเวียนหัวแน่ พยายามมองไปมันจะมีบัวบกนะ มันจะมีบัวบกอยู่ อยู่ที่พื้นเนี่ย นั่นนะคะ แสดงว่าเขาเก็บบัวบกกับผักโขมปนกัน เนี่ยตรงตรงมุมของดอกไม้นี่ก็มีบัวบก เขาหว่านรวมกันแน่ๆเลยผักโขมกับบัวบกค่ะ แล้วตรงหย่อมนั้นน่ะ ตรงหย่อมนั้นนะ จะมีบัวบก แต่ผักโขมมันจะโตเร็วกว่าบัวบกค่ะ เสียดายมากๆเลย เสียดายจริงๆ ไม่มีให้เห็นอีกแล้วค่ะ ที่เป็นแปลงบัวบกน่ะ บัวบกจริงๆด้วย นี่ไงคะ เนี่ย ดูใบสิ นี่ เนี่ยค่ะ บัวบก เขาหว่านปนกันแน่เลย มีนอกจากบัวบกแล้วมีตาโก้งด้วยนะ อันนี้ก็เป็นบัวบกเนี่ยค่ะ น่ะ มีบัวบกใบเล็กๆอยู่เยอะเหมือนกัน อืม ไม่น่าเลย ไม่น่าเปลี่ยนใจมาปลูกผักโขมเลยนะ <coughs> เสียดายมากเลย ไม่เป็นไรก็ได้มาเห็นแล้วค่ะ ก็ไม่แน่ใจว่าปีหน้าเขาจะปลูกบัวบกหรือผักโขม เนี่ยตรงนี้ก็เป็นบัวบกนั่นนะคะ ลองตาดีๆแล้วจะมองเห็น ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่ อุตส่าห์แวะเข้ามาชม ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ มีผัก มีผักตะโก้งเยอะ โอ้ผักโขม ทำไมป่านนี้ยังไม่เก็บจริงแล้วเนี่ยเก็บได้แล้วนะ เนี่ยค่ะผักตะโก้ง นี่ อ้าวจับไม่เจออีกแล้ว อุ้ยจับไม่เจอตะโก้งเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย กลัวจะเป็นเสียงดนตรี ถ้าอย่างนั้นพอเท่านี้ก่อนนะคะ ขอจบคลิปเท่านี้ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ